ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการสืบ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 ในเหตุการณ์รอบโลกนะครับประจำวันที่ 25 พฤษภาคมครับข่าวเด่นในวันนี้ครับ นักบริหารนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจของโลก จะขึ้นอยู่กับวัคซีนเท่านั้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันครับขณะนี้ทุกที่ได้มีการผ่อนคลายนะครับจากเดิมเราเคยล็อกดาวน์เมืองต่างๆจากการที่ติด COVID-19 กันเยอะแยะนะครับบัดนี้เมืองต่างๆได้เปิดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เป็นการแข่งขันครับระหว่างการติดไวรัสกับการสยบไวรัสไม่ให้ติดนะครับจึงต้องอาศัยการสอบสวนโรคให้ทันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะครับจึงต้องใช้ทั้งคนทั้งแอปครับช่วยจัดการครับขอดูข่าวรายละเอียดกันต่อไปนะครับวันนี้นะครับทั้งโลกมีคนเป็นแล้ว5ล้านคน 5,492,004 คนครับตายไปแล้ว 300,000 คนนะครับ 346,366 คนครับการแพร่กระจายอัตราที่ดีขึ้นครับคือเป็นอัตราที่คงที่แต่ยังระดับสูงอยู่นะครับทีนี้มาดูครับแหล่งที่ระบาดของโลกวันนี้เป็นอย่างไรนะครับขณะนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงแหล่งระบาดของโลกนะครับจากเดิมในเอเชียนะครับในเอเชียเปลี่ยนแล้วนะครับจากเอเชียมีจีนนะครับ ในยุโรปมีอิตาลีนะครับในอเมริกามีสหรัฐอเมริกาเองนะครับวันนี้เปลี่ยนครับจีนไม่มีแล้วนะครับมีลาตินอเมริกาโผล่ขึ้นมาแทนนะครับอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับยุโรปนะครับจะมีอิตาลีสเปนนะครับวันนี้เปลี่ยนมาเป็นรัสเซียครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยและยังมีอินเดียตามขึ้นมาอีกชาติหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เปลี่ยนโซนในการติดนะครับมาดูต่อครับจะเห็นว่าอันดับที่1เนี่ยคนที่เป็นมากสุดคืออเมริกาครับทิ้งห่างคนอื่นเลยครับคือมี1,600,000 กว่าคนนะครับในขณะที่บราซิลอันดับ2นะครับมีแค่ 300,000 กว่าคนนะครับรัสเซียนะครับก็อันดับ3ครับมีแค่ 300,000 กว่าคนนะครับ4 5 6 7 8 9 ก็คือยุโรปซึ่งมีประมาณ 200,000 กับ 100,000 คนนะครับอันดับ10คืออินเดียครับ 100,000 กว่าคน 130,000 กว่าคนนะครับอันดับ11อิหร่านนะครับ12เปรู13แคนาดา14จีนครับมีแค่ 80,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าประเทศต่างๆโซนต่างๆได้เปลี่ยนแปลงนะครับมาดูครับการแพร่กระจายใน1วันนะครับอเมริกามีมากที่สุดเลยคือใน1วันนี้มี 118,000 กว่าคนนะครับในลำดับ2นะฮะบราซิลนะครับมี1วันนะครับ 15,000 คนเทียบอัตรากันแล้วเนี่ยบราซิลสาหัสสุดๆนะครับเพราะอเมริกามีคนเป็น 1.6 ล้านคนแต่มีคนเพิ่มแต่ละวันคือ 18,000 คนกว่าๆนะครับแต่บราซิลมีคนเป็นแค่ 300,000 คนติดต่อ1วันใกล้เคียงกันกับอเมริกาคือ 15,000 คนเพราะฉะนั้นบราซิลหนักสุดๆนะครับส่วนรัสเซียเที่ยวนี้มีคนเป็นเพิ่มขึ้นคือเพียง 8,000 คนต่อวันนะครับมาดูประเทศอื่นนะครับอินเดียครับอินเดียมีคนเป็นเพิ่มต่อวันเพียง 7,000 คนนะครับใกล้ๆกับรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าประเทศที่ฮอตสุดๆเลยจริงๆแล้วคือบราซิลนะครับมาดูการตายครับอเมริกาตายไปแล้ว 90,000 คนนะครับเกือบแสนครับคือ 9,286 คนนะครับส่วนบราซิลตายไปแล้ว 20,000 คนนะครับมาดูอัตราตายต่อวันนะครับที่มากสุดคือบราซิลครับ653 คนนะครับอเมริกาแค่603 คนนะครับเพราะฉะนั้นบราซิลหนักสุดๆนะครับรัสเซียเมื่อวานนี้เป็นมากสุดในตายมากสุดใน1วันในยุโรปครับคือ153 คนนะครับอังกฤษได้สู้ไม่ได้ไปแล้วนะครับส่วนอินเดียนะครับเมื่อวานนี้ตายไป156 คนนะครับมากกว่ารัสเซียหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าประเทศที่หนักสุดๆเลยคือบราซิลนะครับมาดูกันต่อครับว่าในโซนอเมริกานะครับอเมริกาบอกว่าขณะนี้มีคนติด 1.6 ล้านคนเป็นมากสุดแต่ว่าอเมริกานี่เริ่มควบคุมได้แล้วนะครับการแพร่กระจายของอเมริกานี่เป็นระดับที่คงที่แล้วกำลังจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นอเมริกา ถ้าไม่มีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับอเมริกาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูต่อครับบราซิลครับเป็นประเทศที่หนักสุดในวันนี้นะครับเป็น 300,000 คนแต่ว่าการแพร่กระจายยังไม่ถึงจุดสุดยอดเพราะฉะนั้นยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การตายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วน รัสเซียครับรัสเซียนี้มาแทนอิตาลีที่ฮอตสุดๆในยุโรปนะครับแต่วันนี้รัสเซียก็เริ่มดีขึ้นแล้วอัตราเริ่มคงที่แล้วและกำลังจะลดลงด้วยนะครับ อังกฤษครับเดิมเป็นเจ้าของการตายมากสุดในยุโรปแต่วันนี้ไม่แล้วนะครับวันนี้ control ได้ดีครับทุกอย่างกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนประเทศที่กำลังจะพุ่งมาอีกประเทศหนึ่งคืออินเดียครับขณะนี้กำลังมีการแพร่กระจายอย่างไม่ถึงจุดสุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูต่อครับในเอเชียใต้และเอเชียกลางนะครับ3ชาติครับที่น่ามองคือซาอุดิอาระเบียปากีสถานและบังคลาเทศซาอุดิอาระเบียมีคนเป็นแล้ว 70,000 คนซึ่งก็กำลังมีการแพร่กระจายยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้วยเพราะนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จะทันอินเดียหรือเปล่ามาดูกันต่อนะครับส่วนปากีสถานครับมีคนเป็นแล้ว 50,000 คนนะครับการแพร่กระจายก็พอๆกับอินเดียก็คอยดูกันต่อนะครับบังกลาเทศก็เช่นเดียวกันครับคนเป็น 30,000 คนนะครับแต่ว่ามีการแพร่กระจายระดับเดียวกับอินเดียแต่จนตัวเลขของคนที่เป็นเนี่ยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นไม่มีทางไปเท่ากับ อินเดียได้นะครับมาดูต่อนะครับในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นโซนซึ่งเคยติดมากในอดีตและควบคุมได้แล้วนะครับมาดูครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติในเอเชียตะวันออกที่แพร่ระบาดในรอบ2อย่างสาหัสสากรรจ์ขณะนี้ควบคุมได้แล้วนะครับส่วนจีนเกาหลีใต้ เริ่มมีการแพร่ระบาดในรอบ2แต่ขณะนี้ทั้งสองชาติก็คุมอย่างเข้มเลยทำให้ แทบจะไม่มีนะครับเพิ่มขึ้นอย่างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับในระบาดในรอบ2แทบจะไม่มีนะครับมาดูครับต่อนะครับในอาเซียนก็คล้ายๆกับ โซนเอเชียตะวันออกนะครับนำโดยสิงคโปร์ครับสิงคโปร์เป็นชาติที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดนะครับมีคนเป็นเยอะที่สุดเป็นประมาณ 30,000 คนนะครับแล้วติดระบาดรอบ2ไปแล้วนะครับสาหัสกันขณะนี้ควบคุมได้แล้วนะครับกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนชาติที่น่าเป็นห่วงในอาเซียนคืออินโดนีเซียครับกำลังมีการแพร่กระจายยังไม่ถึงจุดสูงสุดครับและกำลังแพร่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่อัตราการเพิ่มนั้นน้อยกว่าอินเดียเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยมีคนเป็นเพียง 22,000 คนนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงจุดสูงสุดเพราะฉะนั้นก็คอยดูกันต่อไปครับแต่ว่าจะไม่มีทางไปเท่าอินเดียได้เลยนะครับมาดูอีก3ชาติครับฟิลิปปินส์มาเลเซียและไทย3ชาตินี้ควบคุมกันได้ดีครับโดยมีไทยเป็นหัวหอกคุมได้ดีที่สุดครับ บางวันเราก็มีศูนย์ เพิ่มขึ้น0บางวันเพิ่มขึ้น1 2นะครับส่วนมาเลเซียนั้นเพิ่มขึ้นเป็นหลัก10ครับเป็น10 20นะครับฟิลิปปินส์นะครับมีการเพิ่มต่อวันเป็นหลักร้อยครับคือ100หรือ200 3ชาตินี้ควบคุมกันได้ดีครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเอเชียตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นี้เนี่ยสามารถจะสยบหยุด ทำให้เกิดการแพร่กระจายอย่างน้อยน้อยลงนะครับของเจ้า COVID-19 ได้ดีครับประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและเป็นอย่างรุนแรงก็คือลาตินอเมริกานะครับมาดูกันต่อนะครับว่าขณะนี้เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกนะครับต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจของโลกนั้นขึ้นอยู่กับวัคซีนเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่มีวัคซีนได้เศรษฐกิจของโลกก็จะกลับคืนสู่ปกติอย่างเร็วนะครับนักเศรษฐศาสตร์เหล่านี้เนี่ยได้แก่ท่านประธานเฟดของอเมริกานะครับ ประธานธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับท่านศาสตราจารย์คาร์แมนไรฮาร์ดนะครับจาก World Bank นะครับรวมทั้งนายกรัฐมนตรีประเทศต่างๆนะครับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน เช่นนี้เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า COVID-19 นี้ทำให้คนป่วยนะครับถ้าคนป่วยมากต้องปิดประเทศเพื่อหยุดการป่วยนะครับแล้วก็พอปิดประเทศปั๊บเศรษฐกิจทรุดนะครับเศรษฐกิจทรุดต้องกู้เงินมาช่วยนะครับ แล้วก็พอเริ่มผ่อนคลายได้นะครับก็ค่อยๆผ่อนคลายเห็นไหมครับเศรษฐกิจก็ยังไม่ไปไหนนะครับแล้วถ้าเผื่อมีการระบาดในรอบ2เพิ่มขึ้นมาอีกก็ต้องปิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเศรษฐกิจของโลกนี้ขึ้นอยู่กับเจ้า COVID-19 เท่านั้นนะครับการที่จะจบ COVID-19 ได้ต้องมีภูมิคุ้มกันครับซึ่งก็คือวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนกล่าวกันเป็นเสียงเดียวกันครับว่าต้องวัคซีนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกขึ้นอยู่กับการค้นพบวัคซีนซึ่งขณะนี้ทั่วทุหลายพื้นที่ในโลกนี้ต่างก็แข่งขันการผลิตวัคซีนไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาและฝั่งจีนนะครับเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มมีผลแล้วแต่ยังต้องรออีกครับถึงปลายปีว่าจะได้ผลจริงไหมนะครับมาดูต่อนะครับ เมื่อเรามีการปิดล็อกดาวน์เมืองขณะนี้ทุกเมืองเลยทุกประเทศเลยแทบทุกประเทศในโลกนี้นะครับกำลังผ่อนคลายนะครับแต่การผ่อนคลายเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดในรอบ2การระบาดในรอบ2เครื่องมือที่สำคัญคือการจับ ตัวไวรัสให้ได้นะครับการจับคนที่เป็นโรคนี้ ให้อยู่หมัดนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการสืบค้นหรือสอบสวนโรคที่ดีมีแลบในการจับไวรัสที่ดีนะครับไอ้การสืบสวนสอบสวนโรคนี้แหละนะครับเป็นการที่เรากำลังแข่งขันกันระหว่างไวรัสกับเราจะจับไวรัสใครจะชนะถ้าเราจับไวรัสได้ดีเราก็ชนะเราก็มีชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติกว่าเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย ทุกชาติเลยพยายามใช้ทั้งคนทั้งเครื่องมือนะครับมีการคิดค้นแอปครับแอปนะครับแอปแล้วก็แพลตฟอร์มทั้งหลายนะครับก็จะเห็นว่าทั้งยุโรปทั้งอเมริกาทั้งเอเชียนะครับต่างก็ทำเทคโนโลยีนะครับที่มาร่วมกันจับสืบสวนโรคนะครับให้ได้มีประสิทธิภาพนะครับอย่างเมืองไทยเรามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่าไทยชนะนะครับในนิวยอร์กนะครับใช้ทั้งคนใช้ทั้งแอปนะครับมาช่วยกันจับกันให้ดีนะครับเพราะว่า เจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นมันติดมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้และบางคนเป็นแล้วก็ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ครับการใช้แอปและใช้คนในการสืบสวนสอบสวนโรคจึงเป็นสิ่งสำคัญครับนะครับเพราะฉะนั้นใครจะอยู่ใครจะไปใครชนะก็ขึ้นอยู่กับว่าวัคซีนผลิตได้เมื่อไหร่ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ฟังครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ